สวัสดีครับแฟนปีศาจแดงทุกๆท่านครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวซื้อขายนักเตะล่าสุดของ Manchester United กันหน่อยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานแมนยูของเรานะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับไบรตันคาบ้านแบบเละเทะ กันไปเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงแฟนปีศาจแดงทุกคนก็เอาใจช่วยกันอยู่นะครับ มาเริ่มกันที่ข่าว ล่าสุดนี้กันเลยนะครับสำนักข่าวเทียหนึ่งอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนแล้วก็ดาวิด ออสตินนะครับได้ลงข่าวว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะได้สนใจตัวผู้เล่นคนนี้นะครับมาโค อานาโตวิชนะครับเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับสโมสรโบโลญญาในลีกอิตาลี ในตอนนี้นะครับทางผู้สื่อข่าวได้แจ้งว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับได้สอบถามราคาไปยังสโมสรโบโลญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งค่าตัวก็ที่เสนอไปอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านยูโรแต่ข้อเสนอนี้ก็ได้ถูกสโมสรโบโลญญาปฏิเสธไปนะครับ แต่ต้องบอกว่านักเตะรายนี้นะ เขามีอายุปาไปแล้ว สามสิบสาม ปีนะครับก็เจ้าตัวเคยมีความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆนะครับกับเทนฮากอยู่นะครับ สมัยก่อนนะในลีกที่เนเธอร์แลนด์นะครับเขาเล่นให้กับทเวนเต้เมื่อปี สองพันแปด นะครับสมัยที่มีสตีฟแมคคาเรนนะครับเป็นผู้ช่วยกุนซือคนปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเคยคุมทีมซึ่งในเวลานั้นนะครับก็มีเทนฮากนะครับเป็นมือขวาอยู่ด้วยนะครับและต้องบอกว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับขาดกองหน้าเป้าเป็นอย่างมากนะครับ ตัวที่จบสกอร์ดีๆนะครับ แล้วก็ใน โรนัลโดนะครับในตอนนี้เขายังมีเวลาที่จะหาทีมใหม่อยู่นะครับจนกว่าที่จะ ปิดตลาดในซัมเมอร์นี้แล้วก็อองโตนี่มาซิยาวนะครับยังมีอาการเจ็บเอ็นร้อยหวายอีกนะครับ ก็น่าจะพักกันยาวๆหลายวันเลยครับก็มาตามข่าวนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่แน่อาจจะจบที่นักเตะรายนี้ก็เป็นไปได้นะครับต่อไปก็เป็นข่าวนักเตะกองกลางที่แมนยูสนใจกันบ้างนะครับหลังจากเมื่อวานที่คู่หูแม็กเฟกของเรานะครับเล่นไม่ออกเลยสำนักข่าวหลายๆที่ก็ลงข่าวว่าตอนนี้แมนยูสนใจนักเตะรายนี้ครับอาเบียนลาบิโอซึ่งตอนนี้เจ้าตัวเล่นให้กับสโมสรยูเว่อยู่ ในลีกอิตาลีนะครับเล่นในตำแหน่งกองกลางครับมีส่วนสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรนะถือว่าสูงมากในตำแหน่งนี้นะ ก็คล้ายๆกับเฟลไลนี่นะครับที่ เคยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะ ย้ายเข้ามาในช่วงของยุคหลุยส์ฟันเก่านะครับแต่อาเบียนลาบิโอเนี่ยเขาจะมีความพิ้วกว่า เฟลไลนี่มากๆนะครับมีความคล่องตัวพอสมควรนะอายุเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงของขาขึ้นสามารถพัฒนาต่อได้อีกนะครับทั้งส่วนสูง ทั้งอายุตรงนี้ผมคิดว่า ทำให้แมนยูเนี่ยถึงสนใจอาเบียนลาบิโอนะครับส่วนในเรื่องของค่าตัวเนี่ยยังไม่มีรายงานออกมาว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับน่าจะอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยหรือว่าสอบถามไปทางสโมสรยูเว่กันอยู่ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยผมว่าเด็กผีหลายๆคนนะครับคงอึดอัดกับการเล่นของผู้เล่นแดนกลางของเรานะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับก่อนปิดตลาดซัมเมอร์นี้ก็ขอให้ กองกลางตัวใหม่มาในเร็วๆนี้นะครับ ก็ต้องบอกให้เทนฮากครับ ถ้าเกิดว่าตัวไหนเนี่ยเล่นไม่ดียังไงก็อย่าฝืนมาเลยครับ ถ้าไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ต้องซื้อใหม่ครับ แต่ถ้ามันไหวมันเล่นดีนะครับ เมื่อวานเราคงจะไม่เละเทะขนาดนี้แล้วครับผม พี่ๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็ลองคอมเมนต์กัน มาพูดคุยกันหน่อยได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็จะไม่พลาดชมข่าวสารในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ